สวัสดีค่ะ สวัสดี YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้ยังอยู่ที่แอปพลิเคชันร้านสหกรณ์ My Store ตัวนี้นะคะ เพราะว่ามีคำถามเข้ามา ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้อัปเดตอะไรแล้ว แต่มีคำถามเข้ามาก็มาตอบคำถามให้นะคะ ในการทำเป็นส่วนลดเวลาขายสินค้าแล้วมีส่วนลดเข้ามานะ ว่าอ่ะวันนี้เรามาดูที่ในส่วนของการขายนะคะ เวลาเราคิดส่วนลดก็ดูที่ sale sale เสร็จแล้ว เวลาเราขายสินค้านะคะ พอสแกนขายสินค้าปุ๊บ ยกตัวอย่าง ตรงนี้เอา1ชิ้น ราคา13 บาท มันก็จะมีราคาขึ้นใช่ไหมอ่ะเอาหมายเลขสมาชิก เอาใหม่สิ13 บาทรวมราคาตรงนี้ก่อนที่จะจ่ายเงินสดเราน่าจะมี discount ตรงนี้เป็นส่วนลดให้นะคะ ก็ ดังนั้นเราก็จะมาเพิ่ม คอลัมน์ที่เป็นส่วนลดในฐานข้อมูล sale sale ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ price ย้อนกลับมา price ก็คือตรงรวมราคาตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก่อน cash เงินสด ก่อนเงินสด เอาตรงนี้ก็ได้ price เป็นราคาใส่ตรงนี้ก็ได้นะคะ insert ให้เป็น discount discount เป็นส่วนลด โอเค เป็นส่วนลดแต่แค่นี้แหละ ถัดมาเรากลับมาที่แอปพลิเคชันนะคะ ก็ My Store เรากลับมาที่แอปพลิเคชัน เสร็จแล้วเราก็จะมา regenerate structure ตรงฐานข้อมูลตรง data ที่เป็นเซลล์นะคะ ฐานข้อมูลเซลล์เนี่ย regenerate structure มันจะมี discount โผล่ขึ้นมา ตรง discount เนี่ย เราจะเข้าไปแก้ไข discount ให้เป็นประเภทของข้อมูล ตรงนี้ให้เป็น enum ให้เป็นตัวเลือกค่ะดิฉันจะทำเป็นแบบนี้นะ ลด 5% ไม่ลดเยอะนะ เจ๊งกันพอดี <laughs> นี่ช่วงโควิด ลด 5% กับ 10% พอเนาะ เป็น discount แค่นี้พอ โอเค เป็น enum นะคะ discount เราจะมีอยู่เป็น enum ก็คือ 5% 5% กับ 10% เดี๋ยวไปดูก่อน โผล่มาหรือยัง ไปดูที่ view นะ ดูที่ view sale จะมี discount ขึ้นมา 5% กับ 10% ทีนี้จะไปให้ราคามันได้ตามที่เราต้องการสร้าง virtual column ขึ้นมา virtual column หนึ่งที่เซลล์เนี่ยค่ะ add virtual column ตั้งชื่อว่า price 1 price 1 นี้ เดี๋ยวไปเอาสูตรมาก่อน price 1 นี้จะมีค่าเท่ากับ price ตัวเดิม price ตัวเดิมที่เราได้ก็คือราคาตัวที่เราคำนวณไว้อะค่ะ ราคาทั้งหมดที่เราคำนวณไว้ แต่ทีนี้เราจะเอามาไว้ที่ virtual column นะเราจะเอามาไว้ที่ virtual column ราคารวมทั้งหมดของสินค้าเราจะเก็บมาไว้ที่ virtual column ก่อน เราจะไปเปลี่ยนสูตรตรง price ราคาใหม่ตรงนี้ไม่ใช่นะเพราะว่าราคา price เนี่ยเราจะเอาส่วนลดไปก่อน เก็บไว้ก่อนนะคะเพราะฉะนั้นราคารวมทั้งหมดจะอยู่ที่ price 1 price 1 เสร็จแล้วเราจะไปที่ price เราจะต้องไปคิดหาโค้ดส่วนลด โดยใช้คำสั่ง if ถ้าเกิดว่า กด discount เป็น 5% มันจะต้องคำนวณให้เท่านี้ ถ้า discount เป็น 10% มันจะต้อง price เป็นเท่านี้อ่ะ มา จริงๆ แล้วที่ฉันสร้างสูตรไปแล้วอยู่ที่นี่ snipping เดี๋ยวนะ อันนี้เป็น add-on ของ Google Chrome นะคะ มันก็ดีตรงหนึ่งที่เราสามารถเก็บสูตรไว้ใช้คำสั่ง if s ค่ะ appsheettraining.com ชื่อแอปพลิเคชันอะไรนะ เดี๋ยว ยังไม่เคยนำ AppSheet Toolbox นะคะ อยู่ใน Google Chrome ไปดาวน์โหลดมาลองใช้กันดูนะคะ มันชอบอย่างหนึ่งคือมันเก็บสูตรไว้ได้ <laughs> มันเก็บสูตรไว้ได้ใช้คำสั่ง if ค่ะ if s if ถ้าใช้ if นะคะ มันจะถ้าแค่เงื่อนไขเดียว ถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น มันจะเกิดเหตุการณ์นี้ เดี๋ยวลองดูนะ ถ้า if มันจะอยู่ที่เมนูอะไรนะ เนี่ยค่ะ if ถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ย มันจะ ถ้าเป็นจริงให้เป็นอย่างเงี้ย ถ้าเป็นเท็จให้เป็นตัวเนี้ย แต่ถ้า if s มันจะเป็นเงื่อนไข if หลายๆ เงื่อนไข ตัวแรกนะคะ ถ้า discount เท่ากับ 5% ให้เอา price 1 เนี่ย ลบด้วย price 1 คูณ 0.055% ก็คือ101ลบ101ลด5บาท 101ลด5บาท ถ้า ถ้าราคาเท่านี้ก็จะลด 5 ส่วนร้อยคูณกับราคาตัวนั้น เพราะฉะนั้นก็คือ ราคาที่ลดคูณด้วย 0.05 น่าจะถูกนะ <laughs> น่าจะถูกนะ แล้วก็เอา price มาลบออกนะคะ งงไหมเนาะ ก็ลองดูนะ คิดว่าสูตรน่าจะถูกนะ ผิดแจ้งได้นะ คิดว่าก็ <laughs> คำนวณดีแล้วล่ะ ไม่ได้เก่งคณิตศาสตร์มากมายนะคะ แต่คิดว่าน่าจะประมาณนี้ ถ้า 5% ราคาขายมันจะเป็นเท่านี้ ถ้า 10% ราคาขายมันก็จะเป็นเท่านี้ ถ้า ไม่มีราคาขายก็คือราคาขายว่างเนี่ย ให้มันเป็นราคาเท่ากับ price 1 ก็คือผลรวมราคาจริงโดยไม่มีส่วนลด นะคะ ใช้ if s นะคะ โอเค save save ค่ะ มาลองดูนะ มาลองดูเห็นไหมมี price 1 โผล่ เราจะขายสินค้า เราจะซื้อสินค้า น้ำดื่มสักโหลหนึ่ง 144 บาท สมมุติเราซื้อพอแล้ว เราซื้ออย่างเดียวแค่นี้แหละ ทั้งหมด 144 บาท ส่วนลด 5% discount 5% ก็จะเหลือ 137 บาท ถ้าเกิดว่าส่วนลด 10% ก็จะเหลือ 130 บาทนะคะ ทีนี้เราก็ จ่ายไปปกติเลย ตัวเดิมเลยนะคะ 200 เงินสด 200 ก็ทอน 70 แล้วก็ชำระเงินแล้ว ก็เห็นไหม price 1 ก็ปรากฏ price มันราคาเต็มๆมัน 144 ใช่ไหมคะ แล้ว 10% มันก็จะเหลือ 130 นะ เซฟ เอาล่ะ ได้ละ ทีนี้ในการเอา price 1 ออกหรือเอา discount ขยับขึ้นมาข้างบนให้มันดูง่ายก็ เคยสอนไปแล้วในการจัดรูปแบบนะคะ คิดว่าน่าจะพอทำได้ อันนี้ price 1 ไม่อยากโชว์ก็นี่ไง ไม่ต้องโชว์ มาก็หายละ discount ก็ขยับขึ้นที่สไลด์ได้ค่ะ สไลด์ก็เอา discount ขยับขึ้นได้ โอเค เซฟ ได้แล้ว ทำส่วนลดของเราไม่ยากเลย มาลองดูตัวนี้นิดนึง อันนี้จบเอาแค่นี้เนาะ ต่อไปนี่อยากแนะนำให้ใช้ ใครยังไม่ได้ใช้ก็ ไปดาวน์โหลด AppSheet Toolbox Setting เวลาที่เราทำงานไป เนี่ย เราเวลามีสูตรใช่ไหมเราจะเก็บสูตรไว้ใช้ เราก็กด snipping เอ้ยขอโทษ snip นี่มันจะมาที่นี่ แล้วก็ตั้งชื่อเอา เป็นสูตรที่ใช้ทำอะไรอย่างนี้ฉันตั้ง account discount ตัวนี้ใช้สูตรอะไรก็เซฟ เก็บสูตรไว้ใช้ ถึงเวลาก็ดึงมาใช้ ดึงมาใช้ได้เลย หรือไม่ก็ค้นที่นี่ค่ะ ค้นที่ view doc ตรงนี้ แล้วก็ใช้คำสั่งอยากค้นอะไร อยากค้นการใช้ ข้อมูลอะไรบ้าง สูตรอะไรบ้าง สามารถค้นที่นี่หาตัวอย่างแบบนี้ได้ นะคะ view อันนี้ก็เป็นคอลัมน์ของเราแต่ละตัว ที่เราทำในแอปพลิเคชันนะคะ ก็โอเคนะ ใช้งานได้ ดีทีเดียว <laughs> มันฟรีนะ แล้วก็ เก็บมาใช้ไม่ค่อยได้ใช้พอโผล่ขึ้นมาวันนั้นทำแอปพลิเคชัน เกือบ 40 ข้อนะ มันสูตร copy สูตร copy สูตร โอ้ใช้ตัวนี้ง่ายเว้ย แนะนำนะคะ ใครยังไม่ได้ลองใช้ลองไปดาวน์โหลดมาใช้กันดูใช้กับ Google Chrome นะคะ เป็น Add-on โอเค วันนี้ส่วนลดก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ถ้าคลิปมีประโยชน์แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เพื่อนๆที่เผื่อมีคนอยากเรียนรู้ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ